รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
เฮ้ย ทอม ฝากโน้ตบุ๊กไว้หน่อยนะ
ครับผมครับผม
เข้าห้องน้ำแป๊บ
โอเคเดี๋ยวดูให้ครับ วายพี่เคนมาแล้วเอ้ยพี่เคนพี่เคนเออพี่เคนครับโน้ตบุ๊กพี่เคนหายแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ย แล้วมันหายไปได้ไงอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมทำงานอยู่หันหลังไป หันหน้ามาอีกทีนึงหายแล้วครับ
พอจะจำหน้าขโมยได้ไหม
จำหน้าไม่ได้เลยครับ
โอ้โห แล้วพอจะนึกอะไรออกบ้างไหม
อ๋ออ๋อผมจำได้ว่าโน้ตบุ๊กพี่เคนอะสีอะไร
อ่า
รุ่นอะไร
อ่า
ยี่ห้ออะไร ส
อ่า
เปคเป็นยังไง
อืม
ขนาดผมเปิดดูคลิปพี่เคนนะครับ โอ้โห เป็นคลิปแล้วพี่เคนสองคลิป ผมดูแล้วผมยังจำได้สนิทตาเลยครับ
จำอะไรไม่น่าจำ
เอ้ย แต่พี่เคนไม่ต้องเป็นห่วง
ทำไม
คนอย่างผมรอบคอบอยู่แล้ว ผมถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยครับ
นี่แหละต้องอย่างนี้ เก็บรูปไว้เป็นหลักฐานเพื่อจับขโมยไงทำไมไม่เป็นรูปโน้ตบุ๊กอะทำไมไม่ไปถ่ายไอ้ขโมย
เออ ก็ถูกของพี่เคนนะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยแต่พี่เคนไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวคราวหลังเนี่ยพี่เคนซื้อโน้ตบุ๊กมาใหม่
ทำไมอะ
มาวางไว้ล่อขโมย ถ้ามันขโมยมาอีกรอบนึงอ่าฮ่าฮ่าผมจะจำหน้าขโมยให้พี่เคนนะครับ
อืมไอ้บ้า อันเก่ายังผ่อนไม่หมดเลย
อ้าว แล้วทำยังไงดีล่ะคราวนั้น
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ครีมชุดผิวหน้ากระจ่างใส สมุนไพรสบายนาง เชนไดรท์
เออเนี่ยคุณวดี อย่าเพิ่งไปไหน
ไปไหนแล้วยืนอยู่กับที่เนี่ยคุณ
คุณวดี เดี๋ยวผมรับคุณเข้าทำงานเป็นเลขาผมที่นี่ เดี๋ยวไปคุยกับผมในห้อง
ค่ะ
ตรงนี้ก็ได้ครับหัวหน้า มันต้องเข้าห้องเลย
ดูแลข้างนอกด้วย ผมจะไปคุยกันในห้อง
ตกลงรับ
รับแล้วเหรอครับ อะไร หัวหน้าเราเนี่ยพักนี้เนี่ยทำไมอารมณ์มันแปรปรวนขนาดนี้ เป็นยังไง
อะไรอะ
เข้ามาทำไมเขาไม่เอาเขาเอาคนเดียว
คนเดียวเหรอ
เอาคนเดียว
ดูสิ ไม่ได้เกิดเลย
หัวหน้าเราพักเนี้ยอารมณ์แปรปรวนผีเข้าผีออกอืมไม่รู้จริง ๆ หรือว่าจะเป็นช่วงวัยทอง อารมณ์วัยทองแน่ ๆ เลย
อืมตกลงประวัติการทำงานคุณค่อนข้างใช้ได้ งั้นฉันรับคุณเข้าทำงาน
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ โอ้โหใจดีจริง
จ้ะ
ๆ เลยอ่าลุกเลย
เอ๊ะ
ออกไป
ก็เมื่อกี้คุณบอกให้ฉันมานั่งตรงนี้ อ่ะนี่ ว่าแต่เราไม่ได้เจอกันเกือบสิบปีเลยนะคะ สบายดีไหมคะคุณเข็ม
เนี่ยคุณอย่ามาเรียกผมคุณเขมนะ
สบายดีไหมคะ พี่เข็ม
ไม่ต้องเรียกคุณ ไม่ต้องเรียกพี่
เป็นไงบ้างไอ้เข็ม
นี่นี่คุณเรียกผมไอ้เลยเหรอ
ก็คุณไม่ให้เรียกคุณไม่ให้เรียกพี่ แล้วให้ฉันเรียกคุณว่าอะไรล่ะ
ไม่ต้องเรียกคุณไม่ต้องเรียกพี่ ไม่ต้องเรียกไอ้ แล้วก็ไม่ต้องมีคำว่าเขมด้วย เรียกผมว่าผู้อำนวยการ
ค่ะ ผู้อำนวยการเข็ม
คุณ ผมผมพูดได้ยินไหมว่าห้ามมีคำว่าเขม
ได้ยิน ค่ะ ผู้อำนวยการเขมะ
ไม่มีเขมอะ
ผู้อำนวยการเฉยๆ ค่ะ วันนี้มาทำงานวันแรกแล้วคุณจะมอบหมายอะไรให้ฉันทำงานไหมคะ
วันแรก วันแรกเราจะแก้แค้น ให้เขาเนี่ยทำงานให้เหนื่อยเลย <laughs> เออเดี๋ยวคุณไม่ดี เดี๋ยวคุณเอาแฟ้มที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยนะไปวางไว้ที่มุมห้อง
ค่ะ มุมห้องฝั่งไหนคะ
มุมห้องอะรู้จักไหมมุมห้องอะ
รู้จักค่ะ แต่ดิฉันถามว่าฝั่งไหนคะ
ฝั่งซ้ายห้อง
ซ้ายคุณหรือซ้ายดิฉัน
ซ้ายห้องผมนั่งอยู่ตรงนี้ซ้ายห้องมันก็ต้องซ้ายผมสิ
กรุณาอธิบายชัดเจนค่ะดิฉันไม่เข้าใจ
โถ่เอ้ยเขาไม่เข้าใจบอกเนี่ยเนี่ยให้เอาแฟ้มเอาแฟ้มเนี่ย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 ยกไปที่มุมห้อง ฝั่งซ้ายก็คืออยู่นี่นี่
อ๋อ ค่ะ
แค่นี้ไม่เข้าใจ
เข้าใจแล้วค่ะ มีอะไรจะมอบหมายให้ทำอีกไหมคะ
เดี๋ยววันนี้จะแกล้งให้เข็ดเลย แกล้งให้ตาย แกล้งให้ตาย เอาให้หนัก <laughs> เออเดี๋ยวคุณช่วยเอาแจกันอาดอกไม้เนี่ยนะ ย้ายไปทางอ่าฝาผนัง
ฝาผนังฝั่งไหนคะ
ฝั่งโขงมั้ง
ไกลไปไหม
ฝั่งไหนแล้วเอาฝั่งซ้าย
ซ้ายคุณหรือซ้ายดิฉัน
ซ้ายผม
กรุณาอธิบายให้เข้าใจค่ะ ดิฉันไม่เข้าใจ
อืมโอ้โง่อย่างเงี้ยนะ แกล้งให้ตาย แกล้งให้ตายอืมขนย้ายให้เหนื่อยเลยอืมยกไปสิครับ ทางซ้าย
ดิฉันไม่เข้าใจค่ะ คุณอธิบายให้เข้าใจค่ะ
ทำไมคุณทำงานแค่นี้คุณไม่เข้าใจ คุณเข้าใจอะไรยากมากเลย เนี่ยไม่เห็นจะยากเลยเนี่ย ยกจากเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยเนี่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 ยแล้วก็มาวางตรงเนี้ยเนี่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 ย
อ๋อ
แค่เนี้ย
เข้าใจแล้วค่ะ
เดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวเหนื่อย
มีอะไรจะให้ทำอีกไหมคะ
อันแน่ไม่เข็ดไม่เข็ด จัดหนัก จัดหนักเราเนี่ยยกของใหญ่เลย <coughs> มีอะไรให้ทำอีกไหม
ค่ะ
<coughs> กล้ามเนื้อฉีกแน่ เดี๋ยวคุณวดี เดี๋ยวคุณช่วยเอาเก้าอี้สองตัวเนี่ยนะย้ายไปไว้ตรงฝั่งโน้น แล้วก็เอาโซฟาย้ายมาแทนเก้าอี้สองตัวนี้
โอ้โห ของใหญ่เลย แน่ใจนะคะ
เขาแน่ใจเปล่า
อันไหนย้ายไปมุมไหนคะ
เอาเก้าอี้ย้ายไปฝาผนัง แล้วเอาโซฟาย้ายมาอยู่ตรงนี้
ผนังฝั่งไหนคะ
ผนังฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นคือซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวาคุณหรือขวาดิฉัน
ขวาคุณขวาผม
อ๋อ แล้วก็อี้สองตัวนี้ไว้
เอาไว้ตรงนู้น
ยังไงคะที่ฉันไม่เข้าใจ
โอ้ยอะไรวะ ของแค่นี้ทำไม่ได้ ไม่เห็นจะยากเลย ผมบอกว่าเอาเก้าอี้สองตัวเนี่ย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 ย้ายมานี่เก้าอี้ย้ายมานี่ นี่โซฟา นี่ เอานี่มาไว้ นี่ อันนี้ไว้ นี่ แค่นี้เอง
อ๋อ แค่นี้เอง เข้าใจแล้วค่ะ มีอะไรให้ทำอีกไหมคะ
เออพักก่อนไหม คือว่าผมเห็นว่าคุณเพิ่งทำงานวันแรก คือผมไม่อยากจะให้คุณเหนื่อยไปมากกว่านี้
ค่ะ
เพราะว่าพักก่อนดีกว่า
แล้วคุณจะให้ดิฉันทำอะไรต่อล่ะคะ
อ๋อไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยวคุณออกไปข้างนอกนะ แล้วก็ไปเซ็นสัญญาทำงานที่นี่เลยนะกับคนสนิทของผมอะ
อ๋อ เซ็นเซ็นซ้ายหรือขวาคะ
เซ็นขวาไง
ขวาคุณหรือขวาดิฉัน
มือขวาของคุณอะขวาของคุณไม่ใช่มือผม
ขวา ขวาดิฉัน
ครับผม
ใช้หมึกสีแดงหรือสีน้ำเงินคะ
เอาสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
ส่วนมากจะเป็นสีน้ำเงินที่เขาใช้กัน
อ๋อค่ะ เอาแบบหมึกซึมหรือไม่ซึม
แน่อยากเหนื่อยอีกใช่ไหม
ถามดู
เอาหมึกธรรมดาหมึกธรรมดาปากกาลูกลื่น
ปากกาลูกลื่น
ครับ
อ้าว ไม่ได้เอาลูกมาด้วยดิคุณ
คุณจะมาเล่นมุกกับผมนะฮะเดี๋ยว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 ผมให้ย้ายห้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย้ายห้อง ตอนนี้เลยไหมคะ ย้ายห้อง
ไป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 อย่าผมไม่อยากให้คุณเหนื่อยไปไป
เออเห็นคุณเป็นคนเจ้าระเบียบ ดิฉันก้าวออกเนี่ยควรจะก้าวขาซ้ายหรือขาขวาคะ
ก้าวมันก็แล้วแต่คุณถนัดดิคุณจะถนัดขวาหรือถนัดซ้าย หรือจะก้าวสองขา
ขวา ก้าวสองขา
เออ
ก้าวสองขาก้าวยังไงอะคุณ
แน่ปะโถก้าวไม่เป็น
อะสมมุตินี่เป็นประตู
อืม
คุณก้าวสองขายังไง
สมมติถ้าถนัดขวาก็เอาขวาออกไปถนัดซ้ายเอาซ้ายออกไป
อ่ะ จ้ะ
ถ้าเกิดตัดสินใจไม่ได้ก้าวสองขาเลย
ยังไงคะ
แค่เนี้ย
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากถอยกลับไปที่เดิม
หมุนไม่ได้ก็ต้องถอย เนี่ย อ่า
โอ้เมื่อกี้ ไม่ทันดูดูไม่ชัด ขออีกทีได้ไหมคะ
ก็ก้าวไป ถอย
ถ้าถอย ถ้าเดินหน้า
เดี๋ยวหน้าไปอย่างนี้
ถ้าถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเหมือนกีฬาเฟสบิ๊กเกมแล้วนะครับ ไปผมว่าออกไปเซ็นสัญญาข้างนอกไป ไป
จะฝากอะไรถึงลูกน้องคุณไหมคะ
แล้วก็อย่าลืมนะไปบอกคนข้างนอกด้วยว่าเอา Counterpain มาด้วย
เอา Counterpain มาทาให้ดิฉัน
ท้ายผมเนี่ย ผมเมื่อยไปทั้งตัวแล้ว
งั้นลาค่ะ
โดนเราแกล้ง <laughs> คงจะเมื่อยไปนาน โอ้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 เฮ้ย เราก็นั่งเฉยๆ แล้วทำไมมันเมื่อยแขน เราไปทำอะไรมาวะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง มีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
โอ้ยดูสิซื้อเอาของขวัญมาซะใหญ่โตเชียว
ครับ
เฮ้ย
คุณเอื้อไม่น่าจะหลากบำเลยนะครับ
ลำบากเลย
เออลำบากที่ซื้อของขวัญมาให้ลูกสาวผมตลอดเลยนะครับ
ใช่
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับคุณลุงครับ คือผมเห็นว่าเอ่ออะไรที่มันมีความสุข และทำให้หนูเล็กเขามีความสุขได้เนี่ย ผมก็จะทำแหละครับ เพราะว่าหนูเล็กเนี่ยเขาก็มีความทุกข์มาเยอะแยะแล้วนะครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
เออ แต่จริง ๆ แล้วนะคะ ฉันน่ะไม่เข้าใจเลยว่าลูกสาวฉันน่ะทำไมถึงมองข้ามคนอย่างคุณเอื้อไปได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
คุณเอื้อน่ะเป็นคนที่แสนดี มีมารยาทเหมือนเทพพบุตรลงมาจุตินะมองค่ะเหมือนพระเวสสันดร
โอ้โห
นะเป็นคนผู้ที่มีแต่ให้
โอ
นะคะ
จริง ๆด้ว้ย
ยคุณป้าครับ
และดูสิทั้งหล่อทั้งรวย เนี่ย คุณดูสิ ดูข้างหลังนะยังกระจอนนี่เดฟ
โอ้ย
ว้าย คุณมาสังเกตใกล้ ๆ สิคะ
เป็นไงครับคุณป้า
ดูสิพอหันข้างมาเนี่ยยังกับแบทพีท
โอ้ย
โอ้นี่ฉันบอกตรงๆเลยนะคะ ถ้าคุณน่ะไปเป็นดาราฮอลลีวูดเมื่อไหร่แล้วก็คุณน่ะจะดังกว่าเอ็ดดี้เมอร์ฟี่อีกค่ะ
เอ็ดดี้เมอร์ฟี่
ค่ะ
ดาราผิวดำนั่นนะฮะ
แต่เขาก็ดังไงคะ แต่ถ้าคุณได้เป็นคุณดังกว่าเยอะเลย
แห
แต่เวลา
ค่ะ
ม
แต่เวลาหันมาพูดนะ เหมือนเจมส์จินะ
เออ
อ๋อ ขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณลุง แหม
ใช่
ยอกันเกินไปแล้ว นี่คุณป้าครับ ผมถามสักนิดนะครับ ยอผมขนาดนี้ชม ผมขนาดนี้ คุณป้าต้องการอะไรจากผมไม่ทราบครับ
โอ้ยตายแล้ว ไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงว่าฉันต้องการอะไรฉันไม่ต้องการอะไรหรอกค่ะ อยากได้ค่าน้ำประปาสักห้าร้อยนะคะ ยังไม่ได้จ่ายเลยค่ะ
โอ้โหเหมือนดาราฮอลลีวูด
ค่ะ
ชมสารพัด
ค่ะ
ขอแค่ค่าประปาห้าร้อย
อุ้ยห้าร้อยเองนะคะ
โถคุณป้าครับ ก็ไม่ต้องมาชมกันถึงขนาดนั้นหรอกครับไอ้เรื่องเล็ก
ค่ะ
ๆ น้อยๆคุณตายแล้วไม่มีแบงค์ปีกซะด้วย
อ๋อ
เท่าไหร่นะฮะ
ห้าร้อยค่ะ
หนึ่งพันพอไหมครับ
อุ้ยตายแล้วมันจะดีนะคะ
มันจะดีเหรอคะ
ดีสิคะห้าร้อยให้มาตั้งพันหนึ่งไม่เป็นไร
ครับ
นี่เอาเอาเก็บไว้จ่ายเดือนหน้าด้วยค่ะ
อ๋อ ตามสะดวกนะครับ
แหม เนี่ยแล้วคุณทำบุญเนี่ยให้ให้กับคนเฒ่าคนแก่แบบเนี้ยให้ตั้งพันอย่างเงี้ยต่อไปนะคะ บอกได้เลยคุณต้องอายุยืนเป็นพันปีค่ะ
อายุยืนเป็นพันปีโอ้โห
ค่ะ
ผมว่า 80 กลัวจะเล่นฉี่ตัวเองซะก่อนสิครับ
อ้าวเอา
มันเยอะไปไหมครับ
ยังไม่เยอะหรอกค่ะ คุณอยากจะอายุยืนสักหมื่นปีไหมคะ
โอ้โห อยากสิครับ อายุยืนตั้งหมื่นปี แล้วผมจะทำยังไงครับ
ไม่ยากค่ะ
ทำไงครับ
คุณจ่ายค่าไฟมาอีกเก้าพันเท่านั้นเองค่ะ คุณก็รวมกับหนึ่งพันนี่ก็เป็นหมื่นปีแล้วค่ะ
แหม คุณป้านี่เข้าใจขอนะครับ
ค่ะ
เก้าพันเล็กน้อยครับ
ค่ะ
จัดไปครับ
ค่ะ โอ้โห นี่จะรู้ให้ถึงลิ้นไก่เลยนะไงคะ
อ้าว
อุ้ยเก้าพัน
นี่ครับอีกเก้าพัน
อันนี้เป็น อันนี้ค่าน้ำ อันนี้ค่าไฟ
นี่
เอ๊ะ
ค่าไฟ
คุณจะจ่ายเดือนหน้าด้วยเลยไหมคะ
ผมว่าเอาไปทีละเดือนก่อนไหมครับ คุณป้า
อ๋อค่ะ
นี่นะพา
อะไรคะ
ฉันว่าเอาเงินน่ะใครเขาปืนเถอะ
คืนเขาไป
คืนเขาไป
เออ คืนเขาไปเถอะ
อุ้ย เออ ก็จริงแหมอีฉันเกรงใจนะคะเอาคืนไปจ้ะค่ะ
เออ
คุณป้าจะคืนจริงๆเหรอครับ
ก็ก็แหมสามี
แหมผมให้แล้วก็ไม่อยากเอาคืนเลยนะครับ คุณป้า
เออ แต่ว่าถ้าเอาคืนแล้วมาลืนนี้ตายนะคะ
ว้าย เอาไปอีกเดือนล่วงหน้าเลยนะครับ คุณป้าครับ
โอ้ใจดีแต่ว่าคุณ
โอ้ไม่เอานะไม่เอาคืนเขาไป คืนเขาไปไม่เอาไม่เอา
เอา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 คือแหมมันแอบ
เอาให้ด้วยใจหรือเปล่า
เออคุณให้ด้วยใจหรือเปล่าคะเนี่ยอีฉันน่ะเกรงใจจริง
แล้วทำไมยังยึดยื้อไว้ล่ะ
ๆ เลยค่ะ
เอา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 
โอ้โหติดอะไรนะโอ้ยคุณป้าครับ
ล้อเล่นใช่ไหม
ฉันเกรงใจคุณจริง ๆเลยค่ะ
เกาะเหนียวเป็นตุ๊กแกเลยนะครับ คุณป้า
ค่ะ
นี่ให้ด้วยใจหรือเปล่า
ด้วยใจเลยครับ ไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
ไม่คิดก็ดีเหมือนกัน
เอ๊ะสงสัยลูกสาวฉันจะกลับมาแล้ว
ครับ
โอ้ยเออคุณเอื้อคะ ฉันขอร้องอะไรคุณสักอย่างได้ไหมคะ
ทำไมครับ เรื่องอะไรฮะ
ก็อย่าบอกหนูเล็กว่าคุณนะให้เงินพวกดิฉันนะคะ ไม่เพราะลูกสาวฉันเขารับไม่ได้ค่ะ
กลัวลูกสาวคุณป้ารู้
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับ เรื่องนี้ต้องเป็นความลับ ผมจะปิดให้แซดเลยครับ
โอ้โอ
เอ๊ะปิดยังไงปิด
นี่
ปิดให้แซ่บ
จะปิดให้มิดเลยครับ ไม่ให้ใครรู้เลยครับ
งั้นขอค่าแชร์ให้แอวข้างบ้านด้วยหมื่นห้า
เล่นแชร์ไว้หลักไม่เป็นไรครับ เรื่องนั้นเดี๋ยวผมจัดการให้
เออเออเออ
คุณป้าคุณลุงไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
เออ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 
เดี๋ยวผมจัดการให้รับรองครับหนูเล็กไม่รู้เรื่องนี้เด็ดขาดครับ
จ้าจ้าจ้า
ได้ค่ะ
กลับมาแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่
เออ
เอ้า คุณเอื้อ
สวัสดีครับตัวเล็ก
เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้พาลูกๆ ไก่กับไข่ไปเที่ยวห้างมา เหนื่อยไหมคะ ถ้าจะเหนื่อยสิท่าดูสิ
ไม่
หอบจมูกบานเชีย
ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายแล้วครับ อะไรที่เป็นความสุขของหนูเล็ก ผมยินดีรับใช้แล้วก็จะทำให้ครับ
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะอะไรนี่ลูกไก่กับไข่อยู่ไหนคะเนี่ย
ครับ เออ นั่นน่ะสิ ไก่กับไข่ นี่เมื่อกี้ก็กลับมาด้วยกันนะนะ
เอาเหรอคะ
ไม่รู้ไปไหนแล้วแหมเด็กสองคนนี้ไม่รู้ไปไหนงั้นเดี๋ยวมาช่วยผมหาดีไหมครับ
เอา ได้ได้ค่ะไก่
เอ๊ะไปไหนนะ
ไข่ลูก
ไก่กับไข่ไก่กับไข่ไปไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยคุณแม่เขากลับมาแล้วออกมาสิลูกแล้ว
ไก่กับไข่ อยู่ข้างบนปะลูก
อยู่ไหนเนี่ย
เออฉัน
โอ๊ย
เซอร์ไพรส์
สะพ้ายไอ้บ้า
ฮะ
เล่นอะไรเนี่ยไก่กับไข่แม่ตกอกตกใจหมดเลย
ไก่เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออคนไหนไก่คนไหนไข่แล้วก็ยังชื่อเต็มเต็มๆอะไรนะฮะ
โอ้ย คุณดูไม่ออกเหรอคะ ที่ฉันตั้งเนี่ย คนนี้ไก่
อ่า
ชื่อเต็มๆว่าไก่แก่
อ๋อ
ส่วนตัวนู้นไข่
ชื่อเต็มเต็มๆอ่า
ไข่ข้าว แต่จริงๆคนนี้ชื่อชื่อไก่ค่ะนี่ชื่อไข่แต่เดี๋ยวไก่กับไข่เล่นอะไรเดี๋ยวลูกแม่ตกใจหมดเลย
ชื่อไก่ครับ
เล่นแบบนี้เนี่ยนะเดี๋ยวตีให้น่องลายเลยเดี๋ยวก่อน
เอาเดี๋ยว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 คุณหนูเล็กครับ คุณอย่าไปดูเด็กเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นความคิดของผมเอง ผมอยากจะทำให้คุณเซอร์ไพรส์แหละครับ ก็เลยเอาไก่กับไข่เนี่ยเอามาอยู่ในกล่องของขวัญนะครับ
พอเลยคุณเอื้อนี่คุณน่ะชอบให้ท้ายลูกฉันนะ ให้ท้ายเด็กอย่างนี้ไม่ดี ไม่ได้ต้องทำโทษ เดี๋ยวไปหาไม่เลียวก่อนค่ะ
ตายแล้ว ตายแล้วลูกโอ้ยตายแล้วทำไมเล่นกันอย่างนี้นะดูสิเดี๋ยวแม่แกนะตีแกตายแน่เลย
คุณยายครับ คุณยาย คุณยายต้องบอกแม่อย่าตีผมสองคนนะครับ
ใช่แล้ว
จ้า
อ๋อ ยายต้องช่วยดู ไม่งั้น แม่ตีหนูตายแน่ๆ
โอ้ นี่อุ้ยแม่เอาไม้มาแล้วลูก
ไม่ต้องอ้อนคุณยายเลย ไก่กับใครกอดออก ออกมานี่
เอ้ยเอ้ย
เดินมาข้างหน้า
คุณจะทำอะไรไม่อย่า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 นี่
ไม่ต้องตีแล้วตี
อะไรนะพา
นี่ แม่หนูเล็ก นี่มันหลานของฉันนะ แกจะมาตีหลานฉันได้ยังไง แล้วแกกำลังโกรธอย่างเงี้ย แกไม่ตีหลานฉันตายเหรอ ฉันบอกได้เลยนะ หลานของฉันสองคนเนี่ย ห้ามคนอื่นมาทำอะไรหลานฉันเด็ดขาด เพราะว่ามันสองคนเนี่ยต้องตายด้วยมือฉันต้อง
ยังไงครับยาย
ต้องอะ ฉันต้องตีของฉันเอง ใครจะมาตีหลานฉันไม่ได้เอามานี่เลย
ยังไง
แกจะตีลูกกี่ที
โมโหอย่างเงี้ยจะตีสักสามร้อยที
นั่นไง นั่นไง แกน่ะมันแม่ใจร้ายแท้ๆแกตีลูกสามร้อยทีมันไม่ตายเหรอ แม่ขอสักสามทีได้ไหม
แล้วแต่คุณแม่คุณแม่จัดการแล้วกันค่ะ
อย่างนั้นแม่ขอตีเองนะ
เชิญค่ะ
มาลูก
โอ้ขอบคุณคุณยายมาก หากว่าไม่มีคุณยาย แม่ต้องตีหนูตายแน่ๆ
ใช่ลูกเพราะกำลังโกรธอย่างเงี้ยตีหนูตาย เดี๋ยวยายตีเองนะลูกนะ
จ้า
หันมา
จ้า ขอบคุณนะคะยายครับ
สามทีเองลูกอ่า นี่เดี๋ยวฉันตีหลานฉันเอง
ดึงให้มันตึงๆ
นี่ แกถอยออกไป ฉันเงื้อไม่สุด
อ่าอ่า
ฮะ
เตรียมตัว
สามทีพอนะ
สามทีพอ
โอ้โห
เอ๊ะเดี๋ยว
ยายจ้า
ยายตีไปกี่ทีแล้วลูกยายจำไม่ได้
ฮะยาย
ฮะ
เมื่อกี้ ยายตีน หรือว่ายายถีบ
ยายตีสิลูก
ทำไมหนูจุก
เล่นอะไรลูกฮะ เล่นอะไรเนี่ย แม่ก็ยิ่งโกรธจะมาเล่นอะไรแบบนี้
ยาย โอ้ย ยายจะจะตีหนูอย่างนี้ให้แม่ตีหนูดีกว่า
ใจเย็นลูก มา หนูหลบไปสามทีพอ เอ้า
ครบแล้วนะ
ไอ้ไก่ ไก่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับ
อ้าว มานี่ลูกมาให้ยายตีลูก
อ๋อเขากลัวเขากลัวครับ
เออ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวยายจะตี ยายตี เอานี่เอาแค่ทีเดียวพอ นะ เออเพราะหนูตัวเล็ก
ลูกเจี๊ยบไก่
อืมเป็นตัวนะ หนึ่ง สองอ่ะดูสิ แม่เห็นหน้าหลานแล้วแม่ทำไม่ได้
แม่เห็นแล้วแม่รู้สึกสงสาร
แม่กลัวหน้ามันนี่อะไรเนี่ย